เพิ่งดูหนังอินเดียเรื่องคังคุไบจบ
เป็นเหตุให้ต้องตามหาร้านอาหารอินเดียกินซะแล้ว
Raita อาหารอินเดียต้นตำรับลาดกระบัง มีเมนูให้เลือกเยอะมากเลยครับ สั่งมาอย่างแรกชาอินเดียร้อนๆ ฝนเพิ่งหยุดตกนั่งจิบฟินมากครับ ซึ่งรสชาติของชาก็จะออกเผ็ดร้อน น่าจะมีส่วนผสมของเครื่องเทศและขิงครับ อร่อยหอมสดชื่นมาก อาหารมาเสิร์ฟเพิ่มแล้วครับ ผมก็สั่งโรตีโอ่งแกงแพะ และที่ต้องสั่งเลย special ปานิปุริ พร้อมเครื่องเคียง ไส้แน่นๆ โยเกิร์ตแน่น ๆ มาคู่กับน้ำซอสครับ ซึ่งน้ำซอสจะให้มา 2 รสชาติด้วยกัน ตอนชิมรสชาติก็จะออกหอมๆ เปรี้ยวๆ สดชื่นสดชื่นครับ ซึ่งผมเพิ่งเคยกินครั้งแรกเหมือนกัน นี่ครับ ปานิปุริเครื่องแน่น ๆ เลย ราดน้ำซอสทั้งสองแบบลงไป ที่เห็นลอยอยู่บนน้ำซอสน่าจะเป็นแป้งที่นำไปทอด นี่ครับคำแรกเปิดประสบการณ์ครั้งแรกของผมเลย โอ้โห ซึ่งกินไปคำแรกให้รสชาติที่แบบแป้งกรอบหอม รู้สึกสดชื่นมากๆเลยครับ อร่อยต้องลอง แผ่นนี้จะเป็นโรตีโอ่งนะครับ ซึ่งผมก็สั่งมากินคู่กับแกงแพะ จิ้มลงไปกินคู่กับน้ำแกง โอ้โห อร่อยหอมเครื่องเทศมาก ต่อไปมากินเนื้อแพะกันบ้างครับ วางบนแผ่นโรตี อือหือ อร่อยเนื้อแพะนุ่มมากๆ ถือว่าเด็ดเลยครับ กินคู่กับโรตีเนี่ยเข้ากันสุดๆ ต่อไปก็เป็นเนื้อแพะที่ติดกระดูกครับ เหลือไว้ก็เสียดาย มาแล้วต้องกินให้หมด ต้องบอกว่ากินเพลินมากๆเลย เพราะว่าเนื้อแพะเนี่ยนุ่มเปื่อยสุดๆ เกลี้ยงเลยครับ ปิดท้ายด้วยของหวานกุหลาบจามูนนี่ครับ เป็นก้อนกลมๆ น่ากินมากๆ ช้อนตักลงไปนุ่มมากครับ กลิ่นก็หอมด้วยอื้อหือมาแบบอุ่นๆ รสชาติหวานชุ่มฉ่ำด้วยน้ำเชื่อม อร่อยทุกเมนูเลยครับ Very good.